จะไปต้นบ่อะไร
ข้อยขึ้นเทิงบ่ข้อยอยู่นี่ก็ได้ข้อยอยู่นี่ก็ได้
ฮะ ได้บ่
ได้อยู่
อืม
อ่า
แก่นำกันพี่น้องเลย
อ๋อสุมเจ้าสิเฮ็ดแนวใดกินจักสิเบิดบาดนี้ข้าวจี่จังค่อยนี่
อืม
ฮะ
เอาเนี่ยมองกับเขาเด้อโรค
ยังบาดเนี่ย
โรคเบาหวาน
แม่ง
<laughs>
<laughs> ยาดีไอ
เออ
โอ้พี่น้องน้ำตาลก้อน
เอา ของละบ่าวนี่ขนม
เออ
เออบ่าวไล่ขนม
เอา ผมเอาไรเอา
เลย
กับยูโรกินให้งัวกินหลาย
เลย อ่า
วัวนกวัวหนูเลยมากินนี่ก็ได้ข้างอยู่แน่
บาดนี้เอาเอา
โอ้
โอ
แห้งออ้กแห้ง
พี่น้องเอ้ยผู้
ออกกำลังกายยามแดดค่ะ
ผู้
เอาเนาะพี่น้องกับทักทายสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไลพาลุยคือเก่าพี่น้องเอ้ยพบเจอกันเมื่อนี้ก็อยู่ทางบ้านน้องบุญทวีเนาะพี่น้องก่อนสิเดินทางขึ้นเหนือก็ได้แวะมาหาทางน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยก่อนสิเดินทางขึ้นเหนือเมื่อนี้ก็มีเดินทางขึ้นเหนือครับอาจารย์ลาวเนาะรถอาจารย์ลาวคือเก่าพี่น้องเอ้ยก็มีบ่าวบุญสารวันบ่าวน้อยเชียงรายแล้วก็บ่าวจอนเนาะพี่น้องกำลังเดินทางขึ้นพี่น้องเอ้ยก็สิแวะมาหาทางน้องเพิ่นก่อนเนาะก่อนขึ้นแวะมาเยี่ยมมายามเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยอ่ะไปเดี๋ยวเข้าไปหาทางน้องเพิ่นกันเลยเนาะพี่น้องไปพี่น้องอันนี้ต้องซุ่มพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเวลามันมีขีดจำกัดเนาะ <coughs> เบิ่งช่องนั้นกับมาเบิ่งช่องนี้น้ำเนี่ยเด้อพี่น้องเนาะเวลามีจำกัดมานี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ทั้งเราเชียงรายมีหยังมาฝาก
เอา สบายเด้อสบายด
แนวแก้เบาหวานี
พี่มานั่งพี่
น้ำตาลเนาะน้ำตาลก้อนยาดีไอ
ยาดีไอบ่
สบายดีสบายดี
สวัสดีทั้งบ่าวไล่พาเพลิน
โดย โดย
อ่าเบาไล่ปลาเพิ่นหรือเปล่า
อืมเนาะโอ
โอ้ย บ่ได้พาเลาะเนาะพาเลาะ
้ย บ่ถึกอีกแล้ว
สบายดีเด้อเบาไล่ปลา
โดยสบายดี
พาลุยเบาไล่ปลาลุยอ่า
อืมโดยโดย
เอาเอาพี่ยับมานั่งใกล้ๆกันพี่ครับ
อ่า อืม
อืม
อ่าอัน
อืม
บุญทวี
คุณทวี
เออเอา
เออเย็นอยู่เนาะเย็นเนาะ
ข้าวจี่กินแบบจุใจไปเลย
โดย
อืม
เออข้าวจี่ปาเต้เคยกินอยู่บ่
อ่า
เออเอา
เอาแมวนี่
ผู้ใดผู้ใดมาให้นี่
โอ้
อ่า
โอ้ครับ
โหแล้วบาท
อาจารย์เล่า
อืมมาสองสองรอบสามรอบเลย
เด้อ เอออาจารย์เล่า
รอบที่สามแล้วนี่
อันนี้ได้จื้อบ่
มันจะอีก
อืม
เบาเบาน้องๆไอ้สายฟ้าแลบจื้อบ่
อืม
ฮะ
อ่าตายคักบาดอยู่เนาะ
หลายคน
จะเจอไพ่ในทีมงานเนี่ย
อืม
อ่าอ่ะ
จื่อแต่บ่ไล
จื้อแต่เบาไร
เจอบ่ไร
เอา
อ๋อ
อ่ะจือแต่บ่าวไล่เมื่อกี้นี่ว่าบ่
ใช้เบาไรคือมาเธอเดียวเลย
ว่าสามเทื่อแล้วนะ
เมื่อกี้นี่
สามเดือนแล้วบ่
เมื่อกี้นี่ว่าเมื่อกี้นี่ว่าบ่จือบ่าวไล่ว่ะ
เนาะ อ่า
เออ
เนาะ
มื้อนี้
ตายคักบาดเนี่ยพี่น้องตัวปิ้งไก่ตัว
เออ
อืม
บุกใหญ่เนี่ยบ่ให้ตัวแรกบ่จื้อชื่อกัน
อืม อืม
ฮะ
จื้อได้แต่ว่าเพิ่งแล้วปะ
บ่เพิ่ง
เออ
ข่อยมากับเบาเพิ่งอยู่วานนี่เนาะ
เจ้าบ่จื้อติ
บ่จือกันจักดิโอ้ยเสียใจได้ข่อย
เธอจะถ่ายให้เราตัวเขาเกลือไก่
เอ
เออ
อนั่นแหละ ข่อยคือไก่เจ้าน่ะเจ้าคือไก่ข่อยนั่นแหละ
จืดเลยคนเดียวมาเจ็ด
เอ้าเจ้าเกลือไก่เมื่อวานเนี่ยน้าบ่าวน้าบ่าวบุญสารวัตรเอา
อืม อืม
สิเกอร์ปีกไก่บ่เนี่ย
ซื้อปิ้งไก่มาฝากก่อนนี่นะ
อืม
ปิ้งไก่
เออนักเด้
เออ ฮะ
นัก
โอ้ปิ้ง
นะ
นะ
ใหญ่นะ
ปิ้งไก่
พี่น้องเอ้ย เออ
กินเบิดอยู่บ่
มามาวัดจอนมา
โดยสบาย
เด้อว่า
สบายดี
ดีเด้
จอดเด้อ
อ
สบายดี
ดีบ่ข้าวจี่กินบ่เบิดแล้วบัดนี้พะจอย
อืม
อ่ะอันนี้กับข้าวจี้
มาซ้ำก็ข้าวจี่มันข่อยอีกแล้ว
นี่ข้าวจี้เอาไป
เอา เอา
ให้ซื้อข้าวจี้มาให้เอาสบายดีเด้อ
จีนฝากเอา
เออ
โอ้ย
ชื่อ
เจ้าข้าวจี้คอยวัดขนมบัด
ขนมบ่เจ้า
น้อย
บ่ไล่ขึ้นไปเทิงไป
ฮะ
เออ
เดี๋ยวขึ้นไปเทิง
จะไปส่งบ่ไร
ไปขึ้นเทิงบ่เขาอยู่นี่ก็ได้คนอยู่นี่ก็ได้
ฮะ ได้บ่
ได้บ่
ได้อยู่
อืม
อ่า
แกนำกันพี่น้องเลย
โอ้สุมเจ้า สิเฮ็ดแนวใดกินจักสิเบิดบาดนี้ข้าวจี่จำข่อยนี่
อืม
ฮะ
อือ
เอาเนี่ยมองกับเขาเด้อลูก
ยังบาดเนี่ย
โรคเบาหวาน
แม่ง
<laughs> ยาดีไอ
เออ
โอ้พี่น้องน้ำตาลก้อนพี่น้อง
เอา ของละว่าวนี่ขนม
เออ
เออบ่าวไล่
เอา
อ่ะ
ขนม
ของบ่ไล่เอา
เลย
อ่
ครับ
เอ
าช
มีข้าวเหมาพร้อมเด้อน้องเด้อ
อ
เออ
มีข้าวเหมาพร้อม อ่าข้าวเหมายามแรงพี่น้องเอ้ย
เข้าเข้าเขาเมานะ
มีตลอดเนาะข้าวเหมานี่ก็
เขาเมานะแซงบ่หรอกเขายอมซีเอา
ข้าวเหมาน้ำแซง
ข้าวย่อมซี
กินข้าวเที่ยงอ่ะน้อง
อืม
อืมได้ยังกินข้าวเที่ยง
ติดตับแต่เมื่อวาน
อ๋อ
ปิ้ง เออ
อุ่นไว้บ่
ยังบ่ยังบ่เบิดอยู่เนาะ
เออ
อื
ครับข้าวว่านนี่เลย
ม เมื่อวานนี่ช่างแล้วเจ้ามุ่งอันนั้นน้ำบาดาลเจ้า
หาโมง
ห้าโมงบ่
ห้าโมง
อืม
ใช้งานได้ดีแล้วบ่
อืม
ได้
ได้แล้ว
เออ
อืม
แต่ว่ายังบ่ใส่เนาะ
ยังบ่ใส่
ยังบ่ใส่ค่ะ
ยังบ่ใส่คักอยู่เนาะ
อืม โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่าน่าจะประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อบ่จักเนาะ
แม่นแม่น
บ่คะแนนเฮาอยู่อันโป้มบ่อยๆมันก็
ใส่เนาะ
ใช้ไว้อยู่อันนี้แบบ เอ่อย้านเพิ่นแบบโดนๆเพิ่นจังไปโป้มเทื่อหนึ่งหั้นนะ
แม่นแม่น
อืม
ตอนนี้ตอนนี้สีหยังสีเขียวหรือสีดำน้ำนะ
สีขาวเลย
สีขาวเหรออย่าว่าสีเขียวสีดำบ่ได้ได้แบบนี้เนาะ
สีสีเขียวบ่กล้าเด้
สีเขียวบ่ไหวกันนะเนาะ
กล้าใส่บ่เท่านั้นแหละ
อืม
น้ำพญานาคเด้
ทาง ขออนุญาตถามทางแม่ติดต่อมาหาอยู่บ่
เลย
โทรหาเล่นบ่คืนก็ได้
เออ
โอ้ย
เออเพิ่นว่าแนวใดแน่
แล้วบอกว่าทางน้ำอีกเลยบอกให้ท้ายบอกเฮาก็ยังแบบอ้าวบ่มี
อืม
แบตบ่มี
เมื่อคืนนี้เฮาไปเฮาไปหลินอยู่พู้น
อืม
อืม
อืม เพิ่นฮู้หรือว่าผู้ช่วยบ่าวมาซอยเหลือ
โอ้ย
เออเพิ่นเบิ่งคลิปอยู่บ่
ปิ้งไก่เนี่ย ลงอยู่
เอ
อืม
อ เออพี่น้องเนาะ เพิ่นอยู่จังหวัดนครราชสีมาเนาะหรือว่า
เพิ่นไปมีสามีใหม่อยู่พุ่นบ่
แม่นเพิ่นเป็นเพิ่นมีสามีใหม่หรือว่า
อืม
อืม
ผัวใหม่พี่น้องเนาะ
น้อยน้อย
มีมีลูกแล้วบ่
บ่
ยังบ่
ยัง
หาก็ไปอยู่นำกันบ่ครับ
เลย
อ๋อ
อืม
พี่น้องเนาะ
เพิ่นฝากเงินมาให้อยู่บ่
หาดู
เออ <laughs> ทั้งบ่เฒ่าบ่ได้มาบ่ซั่นมื้อนี้
มาละเมื่อ
เมื่อแล้ว
เลย
อืมมาจอบร้านพี่น้องเนาะ เอ่อพ่อเฒ่าอิหยังก็ซื้อเพิ่นลืมแหละ ว่า
ทา
สีทาเนาะ
เลย
เออเฒ่าสีทา
เฒ่าสีทา
พอเฒ่าเขาได้น่ะ
บ่
แม่นพอเฒ่าเขาได้
เอาเราขึ้นมาพี่ผู้เฒ่าเจ้า
เราเราขึ้นมาพี่บ่
ชื่อคือกันเนาะ
แม่นเลย
สันนามสกุลเดียวกันเดี๋ยวเป็น
ห่วย
เอ่อเป็นผู้เฒ่าเบาน้อยแล้วแหละนี่เนาะ
อืม
ตกเลย
คือน้องเพิ่นอยู่กับไผอยู่กันสองคนนี่บ่
เลย
สองคนเลยบ่จอ
อ๋อ
นี่แหละอยู่กระต๊อบนี่แหละนี่
อืมคือบ่จอมาครั้งแรกบ่
แม่น
โอ้คือบ่จอมาครั้งแรกไปหน่อยเนาะ
อืม
และเงินซานบันซองเรา
จังหน่อยบ่ได้เฮาจะไปโยกน้ำเบิ่งเนาะบ่าวบุญเนาะ
แม่ อืมแม่น
ไปไปโยกน้ำเบิ่งว่าน้ำ
แม่เจ้าบ่ได้บอกว่าอยู่จังหวัดอยู่อำเภอหยัง ก็มีแต่ว่าโทรมาเล่นนำซื่อๆเด้
ถ้าทาง
ยังบ่ทันถามครับ
อ่า
โทรไปแล้วบ่ได้บ่ตอบ
อืม
เออ เรา เราก็คิดอย่างมาอยู่บ่
โอ้บ่ได้ถาม
บ่ได้ถามเลย
อืม
เออ
เพราะว่าแล้วเราก็ไปได้อาจารย์เลย เราก็ไปวังสิ้นเดือนกุมภานี่
อืม
อืม
เราก็ไปวันที่สามสิบฮะ
ง่วง
เขาสวนบาทนี่
งัวก็ชวน
เฮ็ดบาทนี่
มันมันมีหยังให้กินอยู่นั่นน่ะ
บ่มีหยังมาเขา
ดินโพน
อ๋อบ่มีหยังก็อย่าละให้เขาแล้ว
อย่าได้กินดินโพนระเบิดได้บ่ได้ดิ
อืม
ไปไล่ไหม
อืม
อืม
อันนี้นะมีแต่สายฟ้าแลบนี่มีแต่ยิ้มอย่างเดียวหมอนี่บ่บ่ค่อยเว้าปานใด
สายพาแลบ
แต่ว่าโหดโหดได้เพิ่นเนี่ย
แม่น ฮะ
จะไปจะไปแล้วเพิ่นเนี่ย
<laughs> เมื่อเมื่อข่อยเข้ามากับเบาไล่แรกๆก็จนตกใจเนาะซุซุเพิ่นพากันย้อมผมเด้
เออ
หน่อย
ย้อมผมสีทองเบิดนี่ก็ว่าว่าบ่ได้เด้อไปเปลี่ยนสีผมซะว่ะ
อืม
แต่ซุมน้องมันก็จะไปเปลี่ยนเด้
นี่เป็นยา
อืม
อืม
เปลี่ยนกลับคืนแหละ
แม่นเปลี่ยนกลับคืนแล้วสีดำมาแล้ว
สีดำ
เพิ่นคิดว่าเพิ่นสิไปอยู่อเมริกาบ่ยอมผม <laughs> สงสัยอะไรบางนี่
วัยรุ่นเด้ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้ว
ง่ายครับ
แม่น
เด้เนาะ
วัยรุ่นเนี่ยเฮ็ดใส่สงกรานต์
แม่น
เฮ็ดใจสงกรานต์ปีใหม่ลาว
อืม
อ่า
เด้ผมแดง
บัดก้อนบัดใกล้สิฮอดมื้อมันก่อนจังไปย้อม
อ่า
บ่ย้อมแล้วบ่บัดนี้ เออ
น้ำสีดำติดต่อ
นะ
น้ำสีดำต่อ ติดน้ำให้พี่ซะอยากให้มันติดมือ
อืม
ติดมือ
เอฟ ซี ก็แนะนำมาอยู่พี่น้องเวลาอันอ่าผู้ใหญ่มาให้ให้ให้สอนมารยาทน้องเพิ่นแหน่ว่า
เออ
ให้น้องเพิ่นอ่ายกมือไหว้เนาะพี่น้อง อ่าทางน้องซุมน้องเพิ่นก็คือว่าแหละพี่น้องเนาะ มันก็คือแบบเข้ากล้องดูๆเพิ่นก็รู้จักอยู่ดอกเนาะบ่าวบุญ
มาบอกก็สอนเอา
อ่าเขาบอกค่อยสอนเอาพี่น้องเนาะ
น้องก็เห็นทางนาบ่าวหรือว่าชุนนาบ่าวมาช่วยเหลือมาหยังนี่เห็นหน้าเพิ่นก็ยกมือไหว้ลงเด้อ
อ่า อืม อืมสบายดีเพิ่น
สบายดีนะบ่าวเออสบายดีอ้ายอย่าว่าเด้อ
อ่า อ่า
เพิ่นจะฮักเพิ่นแพงเจ้าเด้อ เออ ก็เฮ็ดไปบ่ว่าแต่ซุมอ้าดอก
อืม
แต่ซุมอื่นหรือว่าเจอผู้ใหญ่เนาะ
เจอคนอันคนแมน
ก็
แม่น
แมนแมน
ยกมือไหว้เพิ่นโลด
เลย
อืมมารยาทของเด็กน้อยเนาะเพิ่นก็ฮักแพงผู้ใหญ่เพิ่นก็เด้อ
แม่นถามเพิ่นเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
อืม คือยกมือไหว้บ่าวเชียงรายเนี่ยเพิ่นให้เงินปั๊บบ่ได้นี่
อืม
อืม อืม
อ่า
ลองยกเบิ่งหา
<laughs> ให้แล้วเล่นหนึ่งพันเด้อ
จะได้เบิกทางนี้แล้วก่อน <laughs> จะได้เบิกทางมาบุญแล้วก่อนอยู่ก่อนจะเอาใหม่ก็ได้
โอ้ยเราหยอก
โอ้ยอย่าว่ากันเนาะ
ม่วนเลยเนาะ
อืม
โอ้มื้อนี้ได้หลายอย่างอยู่ได้นี่เนาะ
หลายอย่างเลย
แม่ แบ่งอ่าพ่อเฒ่ากินน้ำเด้อลูกเด้อ
อ่า ให้ให้พ่อเฒ่ามาเด้อ
เมื่อบอก เลยมื้ออื่นเราออกมา
ป้า
อืม
มื้ออื่น
ย่านแต่เขาจี้เจ้าไล่บูดก่อน
ข้าวจี้ติเนาะ
เอาไว้อันนี้ก็ได้ของหวานนี่
แม่นแม่นแม่นยันกินบ่ทันเนาะ
ของของหวานนี่เอาไปก่อนของหวาน
น้ำตาลนี่ให้ไว้เพิ่นกินกับข้าว อืมกับปิ้งไก่นี่คือสิยังได้อยู่แต่ว่าจุน้องกินโลด
เออเออ
มันเหลือจังเอาไว้กินอีก
ข้าวจี้นี่แหละอันตราย
ก็คือแบบเวลาเราหิวตอนใดก็กินตอนนั้นน่ะนะ
อืม
กินโลด เนาะ แต่สงสัยอยากกินขนมหมอนี่อยากแกะขนมกินอยู่ฮะ
เอาอย่า
อยากก็แกะกินรส
แกะ แกะเลย
แกะเลย
อืม
กินโลดกินโลด
แกะกินรส
ลองชิมเบิ่งฮะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ชิมมึงดู
ชิมมึงรู้แซ่บบ่
เคยกินบ่รสชาตินี่นะ
คันมันบ่แซ่บก็ส่งคืน
บ่บ่ใส่ฟ้า
คันแซ่บสิซื้อมาให้กินอีกแกะชิมมึงดู
อืม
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 ลองเบิ่งลองเบิ่ง อืม
เป็นยังอายละหนึ่งเลยสายป่า
อืม
อายบ่ต้องอายกินเลย
อืม
จักปีแล้วน้องสายฟ้า
ไป
แปดปี
แปดปี
อืม
น้อง บุญทวีนี่สิบสี่บ่เนาะ
เลย
อืม
พากันเข้าโรงเรียนอยู่บ่
เขายังออกจากเลย
เอา
ออกแล้ว
แล้ว
ออกเบิดสองเลย
เลย
อืม
อืม
เจ้านอนมาเมื่อกี้น่ะเนาะ
นอนอยู่
โอ
ใน้กิน
บ่อบบ่ฮ้อนปะโทบ่
อืม
ฮ้อนก็จะเป็นแล้วเนาะอยากนอนเนาะ
เลย
เออ
พอแล้ว
มันแดดไปใช้ก็บ่ได้เนาะ
แม่น
แดดเปรี้ยงเปรี้ยงพี่น้อง
เอากินเลยกินเลย
ไม่อยาก
บ่อยาก
อืม
แก้วรู้บ่อยาก
แก้วแล้วบ่อยากกว่านี้ได้นี่
ไม่อยากกิน
โอ้ย
อยากอายบ่
ไม่อยาก
บ่อยากแหละ
บ่อยากบ่อยากคือแกะใช่
บัดซุป บัดซุปน้ำบ่าวเมื่อก็กินแล้วแหละ
อืม
ไม่อยาก
อืม
เอาไว้นี่แหละ
อืม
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 เจ้าเจ้าอยากยังอยู่ในในนี่มากที่สุด บ่
กินแต่ข้าวจี้
เจ้าอยากยัง
ข้าวจี้บ่เอา
อืม
เจ้าอยากกินข้าวจี้บ่
จัดไป กินให้เบิ่งดูเป็นจังได
วันนั้นอยาก
ยังบ่ทันอยากโอ้
ยังบ่ทันอยาก
กินข้าวอิ่มแล้ว
คือกินข้าวอิ่มแล้วเนาะเอาบ่เป็นหยัง
อืม
บ่อยากก็คุมมากินบ่ได้เลย
อืม
โอ้ย
อืม
สิบังสิบังคับกันกินเนาะ
กิน มันเป็นไปบ่ได้เลย
เป็นไปบ่ได้แล้วเนาะ
อืม
เออ
ไปใส่ไปลองอยู่เบิ่งมาเบิ่งน้ำก่อนไป
ปะปะปะเบิ่งหน้าเบิ่งในครับปะปะนี่ปะ
อ่าเอาไว้เด้อล่ะเด้อย่านหมาเพิ่นกินเด้อ
เอาไว้ เอาไก่เอาไว้กินแล้ว
เออเออเอาเมียนเอาเมียน
เอาไว้ดีๆได้ไก่
เอาเมียนปิ้งไก่จะนอน
หัวเวีย
ไว้สูงเด้อ
เอ่อแม่มันจะขึ้นเนาะ
อยู่ในเพิ่นล็อกไว้
เลย
เออ
มันเข้าทางไหนคือว่าจังว่า อ้อมหัวนี่โอ้เข้านี่นี่ โดดลงเลยบ่ ปึ๊บโอ้ เก่งดีงัวนี่
เก่ง เต้นโลดเลย
เนาะ อืม
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งน้ำก่อนบัดนี้เนาะบ่ไร
ได้
เบิ่งน้ำ อ่าบาดาล ของน้อง เบิ่งปีก่อน โอ้วานนี่เห็นอัน ทางทีมงานสูบจ้วจ้ว
เอา
โอ้ใช่แล้ว
พอแล้วพอแล้วบอกกันยะ บอกกันยะพอแล้ว
ใช่แล้วใช่แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว อ๋อสีเขียวเอิ่มเติมอยู่บ้านนี่
บ่ออกกะยะฮะ
ชิมเลยชิมมึงดูฮะ
ชิมมึงชิมเบิ่ง
ชิมมึงดูจางเลยเข้ม
จางหรือเค็ม
เบิ่งสิแจะเบิ่ง
บ่ได้เอาเกลือมาบ่เฮ้ย
แจะเบิ่งก่อนแจะเบิ่งก่อน
เขามันจางก็เพิ่มเกลือลงไป
อืม
โอ้เย็นเลยน้ำเย็นดีเนาะ
เย็นเลย ยามร้อนนี่เย็น
อาบเลยเนาะ
ยามหนาวนี่อุ่นได้น้ำสางแบบนี้ได้
อยากออกแบบ
แม่น
อ่ากะ
ทำนี่แหละ
กะบ่บ่บ่
เนาะ
เย็น
แห้งปานใดบ่เค็มปานใด
เป็นยัง
โอ้
ยังบ่ทันใส่ปานใดเนาะข้างมือใดน่ะ
อืม
แรง
ทางวานนี่
โอ้ยแรงแค่บัดนี้
โอ้อ้าวบอกไรไปเทียนยังคือแดงนะบัตร
เนาะ
เอ้าบาดนี้
โอ้โอ้
โอ้เมื่อกี้นี่มันนอนเด้เมื่อกี้นี่น่ะ
คุณแล้วบัด แม่นนอนตื่นแล้ว
มันตื่นแล้วบัดนี้
อันนี้เริ่มใส่อีกแล้ว สูบสูบเรื่อยๆ
โอ้ สูบน้ำแดดนี่คักอยู่แล้วเนาะ
ลองดูจางจางหรือเข้ม
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
เนาะบ่บุญเนาะ
ลองดูไปมาลองเอา
เออให้ให้ให้สายฟ้า
เฮ็ด
แต่ใต้ลองเว้ย
เออสายฟ้าเออ
อืม
โอ้สายฟ้าสู่สายจิงลิงเนาะ
เนาะ
ว้าวเห็ดจิงลิงจิงลิง
เบิ่งสิชิมมึงเลย
เราคอยเหรอวะ
เลยพี่น้อง
น้ำ
เนาะ
เป็นไงล่ะ แซ่บบ่บ่จอน
แซ่บแซ่บ
เงียบบอกเด้อ
<laughs>
เงียบบอกเลย
เออโอ้โอ้
โอ้เอาคุณบาทนี่ เอาคุณบาทแจ้บาทไทยเนาะ
เอาเอาอีกอีก ยวกยวกเจ้าต้องยวกดุหามเลย เออต้องมาสูบดุดุให้มันน่ะนั่น
ตื่นแล้วมันผสม้บัตรใช้บัตรคุณบัตรคุณ
โอ
โอ้ออกแห้งเนาะ
แม่นแม่นแห้งเลยเนาะ
แห้งใดหน่ายุกค่อยๆเนี่ยเห็นบอกเต็มเราอุลุลุลุ
อืม อืม
สุกก็ไว้งัวกินมันไหล
เออ
เออ
ใส่ใดคือสิออกแห้งเนาะนะ
นี่นี่นี่ให้มันลงนี่เนาะ
แม่น
งัวกิน
งัวเจ้าบ่ลูก
งัวไป
โอ้ใจดีแท้
งัวไปผ่า
งัวปลาเฒ่า
งัว งัวพะเฒ่า
มีประโยชน์ได้นี่
แม่น
อืม
สูบไม่ให้งัวกินรถ
คุณแม่ให้งัวกินหลาย
อืม อืม
วัวนกวัวหนูแล้วมากินนี่ก็ได้
ข้างอยู่แน่ในด้าน
ว้า บาดนี้เอาเอา
โอ้
โอ
แห้งอ้อกแห้ง
ตัวพี่น้องเอ้ยโห
ออกกำลังกายยามแดดคักอยู่ดอกเนาะ
โห
อ่า
โกโก้เลยเราเห็น
เออ
ฮะเมื่อยแล้ว
ค่อยเมื่อยค่อยเมื่อยตั้งเจ้าพอละ
อืม อ่าอ่า
พอ
อืมเขาก็เมื่อยคือกัน
งัวมาเห็นมันนะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
มาดาม
เพิ่นก็เอาหยังมาเอิบเมียนเพราะว่ายันงัว
ถือไว้ไปลูกมาแล้วยังอยู่
เนาะ
อ่า
ไหม
ถือไว้บัดนี้เลี้ยงงัวไปสูบ
ตอนแรกเจ้าก็ยุ่มไม่ยุ่มแบบ อ่าต้องยุ่มเรื่อยๆให้มันใสหั้นนะ
ตอนแรกพุ่นละ
น่ะ
ตอนแรกหรือตอนเช้า
หรือว่าตอน
อือไปคือเก่าวันนี้
อ่าตะเวนตกดิน
อ่า
เนี่ย
มามาสูบมันจังบ่เมื่อยเนาะจังบ่ฮ้อน
ปิดรหัสบัดใส่รหัสไว้
ใส่รหัสบ่
แม่น
กดกดกดรหัสเนี่ย
รหัสแม่นดึงออกปลดล็อกก็แม่นดึงเข้า <laughs> รหัส
อืม
ทางว่านนี่ทางทางทาง
แม่นเจาะ
แม่น
ทางใดมาเจาะให้
ทางบ่าวเตียง
อ๋อทางบ่เตียง
ทางบ่เตียงทองไปทางเลยเป็นมาทางมาสั่งเนาะ
แม่นเบิดนี่บ่เนาะ
ถ้าเฮาบ่เอิบนี่งัวมันสิมาสีบ่เนาะ
ทางก็มีแต่เฮ็ดหัวแหละเนาะเฮ็ดหัวอ้อมเนาะ
บ่แลบ่แลเจ้าก็เฮ็ดให้ชวนพ่อเฒ่าเจ้าก็เฮ็ดหัวอ้อมเนี่ยแล้วก็เฮ็ดประตูขาวบัดนี้เด้อ
อ่า อ่า
มันก็จังบ่ยากอันน่ะเด้บ่ยากถอดเอาถอดขับใบข้องามตัวนี้โย ยังแข้งเต็มอยู่แล้ว
ข่อย ข่อยกินแมงแคงนะคืนนี่ดิ้นข่อยนั่นเบิดเลยนี่
ฮะ
มันแข้งยังลายหรือว่าปีก
แข้งอันนี้แหละแข้งข้อนี่
แข้งปีก แข้งข้อ
นะ
อืม
ตัวแดงๆเนาะ
แม่น
แต่ละปีก็มากกระดกอยู่บ่
พี่น้องเนาะ
ดกบ่ มาข้อส้มหรือมาข้อหวานเนี่ย
อืม
คอกลาง
อืม มาข้อกลางก็มีเนาะ
แม่น
<laughs> โอ้ย เมื่อยน้ำเจ้าได้ข่อย
ข้อหวานก็จ้องเมียนก่อนหมู่แล้วบ่ข้อหวาน
อ่า
อืม
เออ
เอาเอา
พี่น้องเอ้ยเนาะประมาณนี้แหละเนาะ
ประมาณนี้แหละพี่
อ่า
มาเยี่ยมมายามทาง
น้องเนาะมาเยี่ยมมายาม
อ่า
น้องบุญทวีเพิ่นก่อนสิเดินทางไป
โดย แม่
หน่อย
โดย
อ่าเซโปนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทางผ่านพอดีพี่น้องเนาะเยี่ยมยามเอาของอยู่ของกินมาให้
อ่า แม่น อ่าของอยู่ของกินมาฝากมาต้อนน้องเพิ่นเนาะ
แม่ โดย
มื้อนี้ยังบ่ได้มีไผเข้ามาหาบ่ ยังบ่มีแต่ซุมมานี่บ่
อืม
ทางเบาลี่เพิ่นเบาลี่บ่เตียงเพิ่นบ่ได้แล้วดองเพิ่นก็มาหาเด้อ
อ่า
ยามครับ
ครับบ่ได้เนาะ
แม่นแม่น
ตอนนี้นะบ่าวเดินทางก่อนเด้อเด้อ
อ่า
เด้อเด้อเด้ออยู่ดีมีแฮงเนาะ
เดินทางปะแล้วบัด
สบายดีเด้อ
ไปไปพี่น้องเนาะ
อ่า ไป
เอ้ย ไปซะ
อ่ะไปจับพ่อแม่พี่น้องเดินทางกันต่อพี่น้องเลย จะ มาเยี่ยมมายามทั้งน้องเพิ่นก่อนขึ้นเนาะพี่น้องเลย โอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทั้งบ่ไลก็สิได้ขอจบคลิปลงไปเพียงสำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตาม และให้กำลังใจ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดี